ทักทายบอกผู้จัดให้หน่อยนะครับอยากรู้จักเพื่อนๆมากขึ้นนะครับ อยากรู้จักกันมากขึ้นนะครับ บางทีเราทำคลิปไปนะครับกลืนนะครับเป็นอย่างที่กลมกลืนวัฒนธรรมเนาะ พอดีผมเป็นคนชอบวัฒนธรรมประเภทนี้อะไรประมาณนี้แหละครับเป็นคนแบบว่ามักเกี่ยวกับ เกรงใจ shining อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เราก็ shiny นะครับเราเป็นคนขี้อายเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักอายก็คือว่าจะเป็นคนที่กล้ามากขึ้นนะครับไม่มาดูเราเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นหนทางหนึ่งเนาะในการทำช่องของเราให้เติบโตแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีคนดูแต่เราก็ให้ AI เขาดูเรานะครับเพราะว่าเราลงคลิปไปบ้านเราเมืองเรานะครับ โอ้โหน่าจะมีความสุขนะครับผมว่า มันต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของเรานี่นะครับ จุดเริ่มต้นจุดแรก แล้วเราก็สามารถ ทำได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเราค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าเนาะอย่าเร่งรีบนะครับอย่าไปกดดันตัวเองนะครับถ้าเราเป็นกดดันตัวเองปุ๊บนะครับโอ้ยทำไมฉันไม่ได้ก็ให้มันลิงก์มาที่ Facebook นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะ งงมากๆเลยนะครับคลิปเร็ว ครับเดี๋ยวสักพักคุณบัวไลก็คงจะได้นะครับ <laughs> จังเนาะต่อไปก็จะพยายามขยันมากขึ้นนะครับคุณพี่บัวไลนะครับ <laughs> ขยันมากขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามีอีกสักน่าจะอยู่ในขั้นตอนของ การ รอเนาะ คุณรัศมีเจิมแสนสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีครับคุณสุภาพนะครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับคุณพี่ครับ รายงานตัวด้วยนะครับว่าเอ้ยไม่ทราบอยู่จังหวัดอะไรอยากจะรู้จักกันเยอะขึ้นนะครับคุณพี่บัวไลเนี่ยเขาอยู่สปป.ลาวนะครับทางอุบลนะครับมายืนยัน มาทักทายเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเขาก็จะ ได้รู้จักเรามากขึ้นนะครับได้เห็นตัวตนของเรามากขึ้นเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะครับเขาก็ เพราะบอกว่าเป็นที่ระบบของเรียวหรือว่าของ Facebook เขานะครับก็ รออยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะไปทำ คลิปยาวที่เก่าๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นแอนทีคมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดูเลยครับ เหมือนเราได้ย้อนเวลาย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคเลยเขามีกาแฟให้ด้วยนะครับ มันในคลังเรียวนี่ไม่สามารถเปิดดูได้เพราะว่ามันจะพอเปิดไปสักพักหนึ่งมันก็จะหมุนหมุนมันก็จะขึ้นว่า มีความผิดพลาดนะครับมีความผิดพลาดที่ระบบนะครับ ปรากฏว่าเราไม่สามารถที่เข้า กล้ามเนื้อน่ะมันจะสั่นมากนะครับแต่ถ้ากระดูกมันจะไม่ค่อยสั่นนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นกล้ามเนื้อมันจะสั่น มันจะเป็นเครื่องคลายกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนกันถ่ายทุกวันเราก็จะรู้ว่ามุมไหนภาพไหนนะที่มันสวยมุมไหนที่ถ่ายตัวเราแล้วดูดีดูสะกดคนการสบตากับกล้องเราก็จะมีการสบเพิ่มความอบอุ่นนะครับ ทางโน้นเขาน่าจะกิน แต่ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ยมันเขามากินกับน้ำชานะครับ ทางโน้นเขาถือว่าเป็น
คงจะยากแล้วนะครับคงจะยากแล้วนะครับที่มันจะกลับมาวิ่งเหมือนเดิมนะครับก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับ คุณรุ่งนภานะครับชัย
คลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ งงๆนะครับก็งงๆอยู่นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องกับเขาเลยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็คือ
ต่างๆนะครับ วันนี้โรงแรมเงียบมากเลยครับรู้สึกจะมีอยู่ไม่กี่ห้องนะครับ มีอยู่ไม่กี่ห้องจริงๆเลยนะครับมีประมาณสัก
แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวต้องย้อมอีกนิดนึงนะครับย้อมผมนะครับให้มันดำหน่อยนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีผมขาวตรงนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ออกมาขั้นหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า อย่างวิตามินซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราต้องกินทุกวันเพราะว่า ร่างกายเราต้องการวิตามินซีตลอดนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับ
พอดีเรากินแก้วมังกรไป 2-3 ลูกนะครับ ก็ ลืมไปเลย
ได้ดื่มด่ำความสุขไปด้วยกันนะครับ ในช่วงเวลายามเช้าตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีเป้าหมายอะไรที่คาดหวังไว้นะครับก็ หานะเอามาทำเป็น คลิปสั้นได้มาตัดเป็นคลิปสั้นได้ประมาณนี้นะครับก็คือทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ เป็นเหมือนกันเขาปรับใหม่มันมา บรรยากาศเงียบมากเลยครับช่วงเช้าเนี่ย โอ้ผมไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้ว เนี่ย <laughs> แต่บางคนก็ไม่มีปัญหานะก็ยังโพสต์ได้แต่ถ้าในเพจรู้สึกว่าโพสต์เรียวได้ปกตินะ โพสต์เรียวได้โพสต์ stream ได้ปกติยังไม่มีปัญหา ว่าเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรา ช่วงไหนที่เราได้ทานวิตามิน C กับวิตามิน B นะครับ มันจะครับขอบคุณคุณพี่ลำไพนะครับ คุณพี่ลำไพนี้ก็เป็นเพื่อนเก่านะครับสมัยนานมาแล้วนะครับคุณพี่ลำไพเนี่ย นานมาแล้วจำได้ว่าเคยคุยกันใช่นะครับมันหวานหวานไม่มากแต่ว่ามัน เนื้อมันก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับถ้าเราซื้อตามผมเคยซื้อที่ ร้านสะดวก อ้อมนะครับเป็นยิงโฆษณาทางอ้อมนะครับให้กับ เพจเราหรือว่าเฟซเรานะครับถ้าบางคนที่ใช้เฟซ เพจก็เหมือนกันยิงเพจนะครับ
อยู่ทางภาคตะวันออกก็บ่ค่อยได้เว้าภาษาอีสานเท่าใดเนาะมันก็สิลืมๆไป จักหน่อยนึงสำเนียงอาจสิบ่ เหมือนคนศรีสะเกษ กับมีเนาะกับมี
นะครับที่มาทักทายกันนะครับไม่ทราบคุณพี่รัศมีเจิมแสนนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรเนาะรับชมจากที่ไหนบอกผู้จัดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะรู้จักกันมากขึ้นนะครับได้ดมได้ คุณจิรพรวังปังเวียงหรือยังเวียงเนาะ ปัง บังเวียงทักทายบอกผู้จัดให้หน่อยนะครับอยากรู้จักเพื่อนๆมากขึ้นนะครับ อยากรู้จักกันมากขึ้นนะครับ บางทีเราทำคลิปไปนะครับ
ช่องทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่ว่าประสบการณ์ชั่วโมงบินของเรานะครับถ้า ชั่วโมงบินของเราเยอะนะครับ เราก็มีประสบการณ์เยอะใช่ไหมพอเรามีประสบการณ์เยอะ
ครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ ให้การสนับสนุนเนาะให้การสนับสนุนคลิปหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ
ที่ใหม่ตลกตลกเต้นกำลังแดงอ๋อใช่ใช่ใช่แต่เราก็เต้นไม่ค่อยเป็นเนาะเราตลกไม่เป็นน่ะคุณพี่ลำไพ <laughs> รัศมีเจิมเสนบอกว่าสู้ๆนะคะโอ้มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มันจะดีขึ้นเป็นระยะระยะนะครับมันไม่ดีขึ้นวันเดียวนะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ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 ขยับขึ้นวันนี้ได้เท่านี้ได้นี้อะไรอย่างเงี้ย พอ
เลทนะครับ แต่ว่างบประมาณที่เราได้จริงๆอ่ะมันประมาณคืนนึงประมาณ 300-400 อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเลือกห้อง โรงแรม ตัวเองนะครับก็ถ้าไม่มีใครชมเราเราก็ต้องหาเพื่อนมาชมนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับระบบ AI นะครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับ เผื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดื่ม ยังไม่ได้ดื่มนะครับ วันนี้ก็เป็นกาแฟ ยี่ห้อเดิมนะครับ ก็จะเครียดครับทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้รู้สึกคนก็จะต้อง เขาเรียกว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเพราะว่า เขาลงทุนไปเยอะแล้วเขาก็ต้องการ รายได้กลับคืนเพื่อที่ขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ stream มันไม่ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยไม่รู้จะ ไปโพสต์ยังไงผมตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปที่ Instagram แล้วก็โพสต์ Instagram แล้วนะครับตั้งแต่สมัยเริ่มต้นทำใหม่ๆเลยนะครับคุณพี่ลำไพ ก็ยังสู้นะครับต่อสู้กันมานะฮะ คือยังจดจำกันได้เนาะคุณพี่ลำไพก็ นะครับคิดถึงเด้อ คุณพี่ช็อกโกแลตขมอยู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อยู่อำเภอใดน้อ นะครับผมอยู่อำเภอราศีสไล ทุกๆ15นาทีเขาก็จะดังแบบนี้นะครับ ทุกๆเหมือนเขาจะรายงานเวลาว่าตอนนี้ได้ พวกนี้นะครับมันทำให้เราทำได้ยากนะครับเพราะว่า มันจะต้องคิดคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับมันค่อนข้างที่ ต้องวุ่นวายนะครับก็เอาที่เราถนัดดีกว่านะครับ การไลฟ์สดนี้เป็นการยืนยันตัวตนของเราที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับทางระบบเขารู้นะครับว่า เราไลฟ์สดนะครับ เป็นโรงแรมที่มาพักนะครับเพื่อนๆ เคยถ่ายเพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะครับ เช้าไม่มีคนเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีคนเลย <laughs> Good morning นะครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ เพิ่มความอบอุ่นนะครับ นาทีนะครับไม่กี่นาทีก็จะดังแล้วนะครับผมดูแล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆจะได้ฟังเสียงนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า5แล้วนะครับ บอกตัวเองนะครับเพราะว่าบางทีตัวเองก็จะลืมไปคิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวเองเลข5แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นคนอารมณ์ นะครับ ช่วงกลางวันสวัสดีครับพี่สมพงศ์ครับผมสวัสดีครับ ผมไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เท่าไหร่ครับ เพราะว่า อย่างช่วงเช้าบางทีก็ขี้เกียจบ้างแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว stream นะครับก็ได้ stream ได้เรียวแล้ว <laughs> ก็เหลืออย่างเดียวคือได้เหรียญนะครับก็คือพยายามที่จะ ทำให้มัน โอ้ยลืม สื่อสารขึ้นไม่เออไม่อ้าไม่ก้อไม่กะไม่อาไม่เออนะฮะคือไม่เสียเวลาในการพูดนะครับเป็นการสื่อสารที่เราทุกคนฝึกได้นะครับผมว่า สะอาดสะอ้านดูแลดีครับก็รู้สึก ใช้ได้นะครับเลย มานอนไปนะครับ หลังจากเดือนที่แล้วนี่ ไม่ดีเลยนะครับเก็บเงินก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ ทุกคนก็ต้องการกำลังใจเนาะกำลังใจเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับเป็นพลังบวกเป็นพลังใจนะครับที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นในโลกออนไลน์นะครับถ้าเรามีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับการสื่อสารการ ไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับการสื่อสารกับผู้คนอย่างเงี้ยครับมันคือการฝึกนะฝึกฝนของเราให้เรากล้าขึ้นนะครับการทำคลิปก็เหมือนกันในเวลากับเราเนาะ ประมาณนั้นครับ มันไม่ขึ้นนะครับหน้าจอมัน เดี๋ยววันนี้ว่าจะไลฟ์สัก20 นาที30 นาทีประมาณนี้นะก็อยู่ได้ แล้วเราก็สามารถ ทำได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเรา ค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าเนาะอย่าเร่งรีบนะครับอย่าไปกดดันตัวเองนะครับถ้าเราเป็นกดดันตัวเองปุ๊บนะครับโอ้ยทำไมฉันไม่ได้
เฮ้ยเรามาทาง เขาเรียกว่าอะไร ทาง ปทุมธานีแล้วนะครับคือ ไปทางปทุมก็ได้นะครับผมก็เคยไปอยู่นะครับ
มันไม่ค่อยมีคนมาดูนะครับ มันไม่ค่อยมีคนมาดู เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่รู้จะไลฟ์ไปทำไมนะครับไม่มีคนดูเราก็ท้อนะครับพอเราท้อเราก็โพสต์คลิปไปแล้วผิดสังเกตนะครับคือคลิปมันไม่ขึ้นหน้าฟีดนะครับมันไม่ขึ้นหน้าฟีดแล้วก็ไปค้นหาที่คลังวิดีโอก็เข้าไม่ได้นะครับไม่รีบก็ค่อยเป็นค่อยไป คือ อย่างน้อยๆมันก็ค่ามันก็จะดีขึ้นนะครับมันก็เปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นนะฮะเราก็ดีใจแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะ เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จก็จะไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ ครับเป็นเพื่อนนะครับคุณน้องนัทนะครับที่เข้ามาเป็นเพื่อนด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอสวัสดีภาพนาฬิกาสวยๆเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ เมื่อนาฬิกาดังตามล่าฝันครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้เราก็จะเช็คเมลเช็คอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะดูว่า มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนาะ ทำไมคุณ ที่สุดก็คือปริมาณที่เราลงไป นอกจากปริมาณเสร็จเราก็ต้องมาคัดคุณภาพนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะค่อยทำไปเรื่อยๆบ้านเราอากาศค่อนข้างดี อ๋อสวัสดีค่ะศรีสะเกษบ้านเราอากาศค่อนข้างดี อ้อมนะครับเป็นยิงโฆษณาทางอ้อมนะครับให้กับ เพจเราหรือว่าเฟซเรานะครับถ้าบางคนที่ใช้เฟซ เพจก็เหมือนกันยิงเพจนะครับช่องทางหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นการดีใช่ไหมครับที่จะได้รับรายได้กลับคืนมานะครับเพราะว่า มันถ้าเรามีรายได้หลายๆทางก็ดีเนาะ มันดีสำหรับตัวครับมันเป็นการฝึกฝนให้เรา กล้าแสดงออกมากขึ้นเมื่อก่อนนี้เราเป็นคนที่เงียบๆไม่กล้าแสดงออกนะครับเป็นคนที่ว่า อายสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจริงๆการทำงานทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วนะครับช่วง ก็บางทีเราต้องไปไล่ลบคลิปบางคลิปออกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง รู้อย่างนี้ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะไปแบบอยู่นะครับเลียนแบบแล้วก็เอาอย่างนะครับเพราะว่าการทำตรงนี้นะเราก็ต้องอาศัยแบบ คนที่ทำมาก่อนเรานะครับขอบคุณครับฝากด้วยครับครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณพี่ ลุ้นนะครับลุ้นตอนนี้ลุ้นมากๆเลยครับ อยู่นะครับเลียนแบบแล้วก็เอาอย่างนะครับเพราะว่าการทำตรงนี้นะเราก็ต้องอาศัยแบบ คนที่ทำมาก่อนเรานะครับขอบคุณครับฝากด้วยครับครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณพี่บัวหลักร้อยนะครับนิดเดียวเองนะครับในการที่จะทำให้ช่องของเราเติบโตก็มีหลายวิธีนะครับที่จะทำให้ช่องเราเติบโตใช่ไหมครับเราก็ต้อง การทำทุกอย่าง AI นะครับขอบคุณ Facebook นะครับที่ ให้โอกาสในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรให้โอกาสในการสร้างรายได้นะครับจาก Facebook นะครับและหลายคนนี่ ก็สามารถที่จะ มีก่อนนอนนะฮะตื่นขึ้นมารู้สึกหน้าตาเรามันชุ่มชื่นดีนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเอาไปลองทำดูเนาะ เป็นการดูแลสุขภาพขอบคุณนะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพี่ลำไพแล้วก็คุณพี่รัศมีแล้วก็คุณน้องนัดด้วยนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับกันมากขึ้นเนาะก็ถ้ายังไงทักทายผ่านมาผ่านไปเนาะก็แวะเวียนเยี่ยมเยียนถามข่าวกันนะครับในช่องเสมอนะครับเพราะว่าการที่เราได้ลงมาเป็น ตรงนี้ดีกว่า อุ้ย ตรงนี้จะดีกว่า ฟังเสียงนาฬิกานะครับนาฬิกาโบราณ ทุกๆ15 นาทีเขาก็จะ มีเสียงอย่างเงี้ย ทุกนะครับ ผมเคยไปดูยี่ห้อนึงแพงมากๆเลยครับก็ยัง ว่าอยากจะซื้ออยู่นะครับแต่กำลัง ดูอยู่ว่า <laughs> คือเราถ่ายคลิปเยอะนะครับเรา ตั้งแต่ปี35นู่นครับ5 6 7ก้าวแรกนะครับถ้าเราไม่เริ่มต้นนะครับก็ไม่มีก้าวที่2ก้าวที่3นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เราจะต้องจินตนาการถึงความสำเร็จนะครับทุกๆวันนะครับถ้าเราจินตนาการถึงความสำเร็จทุกๆวันนะครับ ผมก็อยู่ ที่พักผมก็อยู่นครปฐมนะอยู่แถวสามพรานผมอยู่แต่ว่าผมอยู่ค่อนข้างมาทางกรุงเทพแล้วนะครับมันจะมาทำไม่ขึ้นนะครับ เราอาจจะไปทำอะไรผิดแน่เลยผมว่าตัวผมเองนี่แหละอาจจะไปทำอะไรผิด ในลักษณะของ ไม่ได้ไปลบ กลับมาแล้วสวัสดีครับ เช้าเช้าก็กินกาแฟอย่างเงี้ยแหละครับ ตามากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราก็จะไม่ค่อยสบกล้อง ไม่ค่อยมองกล้องแต่เดี๋ยวนี้เราก็จะมองกล้องมากขึ้นนะครับการที่เรามองกล้องมันก็จะเป็นการสื่อสารกับผู้คนได้ดีนะครับเป็นการจ้องตาเขา
ทุกความสุขอะครับ ความสุขเราก็มีความทุกข์เราก็มีนะครับ มันคละเคล้าปะปนกันไปนะครับ
แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวต้องย้อมอีกนิดนึงนะครับย้อมผมนะครับให้มันดำหน่อยนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีผมขาวตรงนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ออกมาแพรแต่ว่าเขามีน้ำร้อนก็ ตั้งไว้ให้นะครับเราก็ จะมากดน้ำร้อนนะครับ เพื่อดื่มกาแฟนะครับเพื่อนๆถูกกฎของทางเมตาเขาด้วยนะครับ ถูกกฎถูกระเบียบนะครับเราก็จะได้รับ รายได้กลับคืนมานั่นเองเพราะว่ารายได้เราได้จากโฆษณานะครับที่จะเข้ามา ทุกคนก็ต้องการกำลังใจเนาะกำลังใจเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับเป็นพลังบวกเป็นพลังใจนะครับที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นในโลกออนไลน์นะครับถ้าเรามีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับอะไรก็โพสอะไรก็โพสไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาหารู้ไหมนะครับว่าเรากำลังทำ passive income อยู่นะครับ จะเครียดครับทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้รู้สึก ที่เราได้มานะครับ ถึงมันจะไม่เยอะนะครับแต่ก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ขอให้ เขาเรียกว่าอะไร มีกำลังใจนะครับครับสวัสดีนะครับทักทายครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันเนาะ <laughs> วันนี้ก็มีโอกาสได้มาไลฟ์สดนะครับเปิดค่าการมองเห็นนะครับให้กับช่องของเรานะครับเดี๋ยวผมดูเช็คดูแล้วแหละ จะบอกให้นะครับ สวัสดีนะครับคุณไม่มีอะไรเสียนะครับ กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดนะครับผมเองก็ไม่กล้านะตอนแรกที่ผมอายมากๆเลยนะครับพูดก็ไม่เป็นนะครับมาไลฟ์สดแบบนี้นะครับกลัวก็กลัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วว่าเราอยู่ใน สิ่งนั้นนะครับคือเราได้สิ่งนั้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้จริงเห็นเขาพูดอย่างนี้นะครับคือในช่องนี้เขามีการสอนเป็นคอร์สด้วยนะครับเพื่อนๆบ่อทองหนองเสม็ดโอ้เคยไปอยู่ครับเคยไปอยู่ครับอำเภอบ่อทองอำเภอใหญ่มาก อำเภอใหญ่นะครับทางนั้นเขาจะแบบ มีเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะเป็นไร่เป็นอะไรนะครับเป็นไร่ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการ ยืนยันตัวตนหรือ verify นะครับ ก็เลยไม่ได้อ๋ออยู่สปป.ลาวนะครับทางอุบลครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องชาวลาวชาวไทยนะครับ โพสต์หรือเปล่านะครับปฏิสัมพันธ์ไหมมีการไลฟ์สดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ต้องกลับมาย้อนดูตัวเองนะครับก็ถ้าไม่มีใครชมเราเราก็ต้องหาเพื่อนมาชมนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับระบบ AI นะครับ ขอบคุณบ๊ายบาย ร้อนก็เราก็จะ เลิกไปเลิกล้มนะ <laughs> เลิกล้มความตั้งใจนะครับแต่ถ้าเราหัดเป็นคนใจเย็นรู้จักที่จะ ดู เขาดูชมแต่คลิปเนาะได้ชมแต่คลิปได้ชมแต่รูปนะครับก็รู้จักกันผิวเผินนะครับถ้ามารู้จักกันที่ช่อง ตรง ไลฟ์สดแบบนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ คลิปนะครับคลิปมัน มีปัญหาตั้งแต่คลิปเรียวเลยครับผมอะคลิปเรียวมัน เวลาเราโพสเนี่ยเหมือนว่าอ๋อเหรอครับไปอยู่ชลบุรีเหรอครับ โอ้ยถ้าอย่างนั้นมีโอกาสได้เจอกันเนาะผมไปชลบุรีบ่อยนะครับทางชลบุรีนี่ผมก็ไปทำงานอยู่นะครับคุณพี่บัวไล จะไปทุกๆเดือนเลยคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ งงๆนะครับก็งงๆอยู่นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่รู้ <laughs> เรื่องกับเขาเลยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็คือ เพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามา เดี๋ยวจะพาดู นี่ครับ ว้ายเล็บจะหักนะครับเพื่อนๆเล็บตัวนี้ เมื่อคืนโพสต์คลิปไปหลายคลิปเลยนะครับ เป็นคลิปที่ไปเดินตลาด คุณจิรพรวังปังเวียงหรือยังเวียงเนาะ ปัง บังเวียง เมื่อคืนอาบน้ำประมาณ6 โมง 6 ทุ่ม นอนทำคลิปแล้วก็โพสต์คลิปนะครับเมื่อคืนนี้ครับโพสต์คลิปกาญจนบุรีครับกาญจนบุรีพอดีหลานเขาเอามาฝากนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมกลับมานะครับแป๊บหนึ่ง พอเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับพอเราให้เยอะ เราก็จะได้กลับมาเยอะเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองแต่ว่าเราก็จะได้แต่ไลฟ์แค่ประมาณสัก เอาสัก15 นาทีหรือ20 นาทีก็พอละมั้งเพราะว่า เกรงใจเพื่อนๆนะครับเกรงใจเพื่อนๆ คือเราก็ไม่อยากนครปฐมแล้วนะเอ้ยเรามาทาง เขาเรียกว่าอะไร ทาง ปทุมธานีแล้วนะครับคือ ไปทางปทุมก็ได้นะครับผมก็เคยไปอยู่นะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่บัวไลที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ หลายๆคนนะครับไลฟ์ดีมากเลยนะครับไลฟ์ดีมากแล้วก็ คือทำได้ดีนะครับทำได้ดีร้อนก็เราก็จะ เลิกไปเลิกล้มนะ <laughs> เลิกล้มความตั้งใจนะครับแต่ถ้าเราหัดเป็นคนใจเย็นรู้จักที่จะ ดู เขาดู
ผมจำบ่ได้มันคล้ายๆกัน ภาษาก็สิไปออกคล้ายๆกันแล้วก็เพิ่นใส่ อุ้ยสุดงามงามแบบเป็นผ้าไหมแบบว่า พื้นบ้านนะครับพื้นบ้านแล้วก็
เป็น อนุสรณ์เป็นไดอารี่ส่วนตัว เป็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเป็น passive income นะครับเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นนะครับที่
นะครับคิดถึงเด้อ คุณพี่ช็อกโกแลตขมอยู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อยู่อำเภอใดน้อ นะครับผมอยู่อำเภอราศีสไล คุณช็อกโกแลตนะครับผมกำลังรับชมอยู่สวัสดีนะครับรับชมจากที่ไหนเอ่ยนะครับทักทายผู้จัดหน่อยนะครับ
ตื่นเช้ามา วันนี้ตื่นสายนะครับ8 โมงเช้านะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ออกมา เพื่อที่
นะครับ บอกตัวเองนะครับเพราะว่าบางทีตัวเองก็จะลืมไป คิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวเองเลข5แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นคนอารมณ์หยายคลิปนะครับมันจะเป็นวิธีการที่ดีนะครับ คือพยายามลงคลิปบ่อยๆลงคลิปเยอะๆนะครับ จะเป็นวิธีการที่ดีครับ ฟังเสียง คุณสุภัทรพรช่างพิมายนะครับกำลังรับชมอยู่สวัสดีนะครับทักทาย นะครับทักทายยินดีที่ได้รู้จักนะครับขอบคุณมากๆเลยที่แวะเข้ามา